ผมมารสชาติอร่อยแล้วก็ให้เยอะผมขายได้เป็นอะไรที่ผมไม่เอาเปรียบลูกค้านะครับผมขายราคา65ก็จริงแต่ผมก็ให้ลูกค้านะสมกับราคานะครับ เมนูหลักๆก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวจะขายดีกับพวกข้าวถ้าชาม65นี่คือใส่ให้ทุกอย่างครับมีน่องขาข้อเลือดอะไรก็ใส่ให้เต็มถ้วยเลยครับก็คือชามเดียวก็อิ่มไปเลยเราขายไก่วันหนึ่ง200-300 โลรสชาติน้ำซุปมันก็ต้องเข้มข้นข้าวหน้าไก่ก็มีเฉพาะสูตรของร้านก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดราดให้อะไรอย่างขาข้อหรือที่ผมตุ๋นเนี่ยก็คือกินได้เลยหลุดออกจากกระดูกแบบง่ายๆนะครับก็มีลูกค้ามากินเขาบอกว่าก็คือร้านนี้คืออร่อยจริงๆทำไมมันอร่อยทำไมแสนอร่อยอะไรขนาดนี้เนี่ยผมก็เลยตั้งชื่อนี้เป็นชื่อแสนอร่อย ผมชื่อกรุงนะครับเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่แสนอร่อยนะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระนะครับตอนนี้48 ปีนะครับเมื่อก่อนผมก็ขายก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยแต่ผมขายอยู่ที่หน้ารามนะครับขายมา15 ปีแล้วนะครับใช่แต่ว่าพอขายอยู่ที่นู่นนะที่จอดรถมันลำบากลูกค้ามาเงี้ยจอดรถไม่สะดวกอะไรเงี้ยผมรุ่นที่2ครับเพราะเมื่อก่อนพ่อกับแม่เขาขายอยู่หน้ารามก็ผมก็ขายช่วยอยู่ที่นู่นไง ผมเข้ามาอยู่กรุงเทพครั้งแรกผมขับแท็กซี่ใช่ไหมล่ะแล้วผมมาชอบไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่เจ้านึงอะไรเงี้ยก็คือกินทุกวันทุกวันเพราะกันก็คือก็เห็นเขาขายดีอาชีพแท็กซี่รายได้มันไม่เยอะก็คือไปขอเรียนกับเขามาแล้วก็ตอนหลังมันก็มาหัดทำถูกผิดมาเรื่อยๆก็สูตรคุณพ่อนะครับคือว่าคือเรียนคร่าวๆมานะคือเรียนมาแค่พอเป็นไงครับปัจจุบันนี้คือสูตรที่เนี่ยคือปรับปรุงมา10 กว่าปีคือมันอันนี้สูตรนี่คืออร่อยแล้วนะครับคือสูตรที่มันลงตัวแล้วเราไปขายแต่ละที่ก็คือขายดีแล้วอะไรครับ เมนูหลักๆก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวจะขายดีกับพวกข้าวก็มีข้าวมันไก่ข้าวหน้าไก่แต่ข้าวหน้าไก่ก็มีเฉพาะสูตรของร้านก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยนี้แค่นั้นนะครับจะเป็นข้าวหน้าไก่ตุ๋นนะครับก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดราดให้อะไรเงี้ยถ้าปกติราคา65 บาทใช่ไหม1ชามที่ใส่ให้ก็คือน่องอันหนึ่งใส่ขาให้2อันแล้วก็มีข้อ4อันเลือด2อันแล้วก็ลูกชิ้นลูกหนึ่งแล้วก็เครื่องในชิ้นหนึ่งอันนี้คือ65 บาทแต่ถ้าพิเศษก็ใส่ปกติเท่านี้แล้วก็เพิ่มขาไปอีก2อันแล้วก็พวกเครื่องในพวกลูกชิ้นก็เพิ่มให้ของผมไม่ได้เน้นเครื่องปรุงไม่ได้เน้นเครื่องพะโล้อะไรมากมายไงจะเน้นแบบเราขายไก่วันหนึ่ง200-300 โลรสชาติน้ำซุปมันก็ต้องเข้มข้นอย่างโครงไก่เนี่ยในหม้อผมก็ใส่ค่อนข้างจะเยอะนะครับอย่างขาข้อหรือที่ผมตุ๋นเนี่ยก็คือกินได้เลยหลุดออกจากกระดูกแบบง่ายๆนะครับหวานนำแล้วก็เข้มรสซุปนะครับไม่ได้เค็มนะคือลูกค้าจะปรุงก็ได้ไม่ปรุงก็ได้คืออร่อยแล้วนะครับเริ่มต้นที่65 บาทครับถ้าเป็นพิเศษก็75ถ้าเพิ่มน่องเพิ่มขาเพิ่มอะไรไปก็เพิ่มน่องก็20 บาทเพิ่มขาก็10 บาทเพิ่มข้อก็เพิ่มอีก10 บาทแค่นั้นแหละครับ ก็มีลูกค้ามากินเขาบอกว่าก็คือร้านนี่คืออร่อยจริงๆเมื่อก่อนผมไม่ได้มีชื่อร้านประจำทำไมมันอร่อยทำไมแสนอร่อยอะไรขนาดนี้เนี่ยผมก็เลยตั้งชื่อนี้เป็นชื่อแสนอร่อยแล้วก็เป็นชื่อที่จำง่ายด้วยนะครับ
เราใช้พวกไก่วันละกี่กิโลครับ
วันนึงก็ประมาณ200 โลนะครับ
ช่วงพีคๆของเรา
250 ถึง 300 โลอยู่นะครับถ้าใช้นะที่ร้านผมเนี่ยผมขายลูกค้ามายังไงก็ถึงตี 4นี่คือได้กินตลอดของก็ต้องครบทุกอย่างตลอดอย่างของผมมารสชาติอร่อยแล้วก็ให้เยอะผมขายได้เป็นอะไรที่ผมไม่เอาเปรียบลูกค้านะครับผมขายราคา65ก็จริงแต่ผมก็ให้ลูกค้านะสมกับราคานะครับอย่างเราคือไม่บวกเพิ่มค่านมค่าน้ำค่าผักค่าอะไรเราไม่ได้บวกครับตั้งแต่เปิดร้านถึง4 โมงเย็นจนถึงตี 4นะลูกค้าก็จะเต็มตลอดครับหมุนเวียนเข้ามาครับ ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่แสนอร่อยก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นด้วยนะครับที่ร้านตั้งอยู่ปากซอยโชคชัย4ซอย30นะครับเวลาเปิดร้านตั้งแต่4 โมงเย็นถึงตี 4นะครับส่วนวันหยุดทางร้านไม่ได้แน่นอนแต่ให้ลูกค้าโทรมาสอบถามได้นะครับก็เบอร์โทรที่ร้านก็ 0951839720 นะครับปกติผมก็ไม่ค่อยหยุดหรอกครับนอกจากว่ามีธุระหรือว่าความจำเป็นต้องหยุดก็ได้หยุดแค่นั้นเองครับเดี๋ยวเชิญลูกค้ามาอุดหนุนที่ร้านบ้างนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยให้เยอะอะไรเงี้ยลูกค้าต้องมาชิมมาช่วยอุดหนุนดูนะครับ